ส่วนผสมมีอะไรทีเนี้ยณวันนี้เขาผลิตกันแบบไฮเทคไปแล้ว นะถ้าหากว่าเขา รู้จักคำว่าอะตอมไหมเนี่ยเห็นไหมควอนตัมเนี่ยมันเป็นอะตอมนะ เออ เขาควบคุมตรงนั้นโดยอะไร โดยโดยเทคโนโลยีชั้นสูงคือควอนตัมเนี่ย มันไม่เดี้ยงเหรอ เข้าไปสู่ร่างกายเราเนี่ย หนึ่งหยดถามว่ามันกี่อะตอมหนึ่งอะ งงไหมคะเนี่ย เอาแค่หยดเดียวนะ ที่ดันเข้าไปฉีดเข้าไปมันกี่ซีซีอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ ลุงว่ามันเกินกว่าห้าซีซีแล้วมั้งนั่นนะ นะห้าซีซีคิดเป็นอะตอมทีเนี้ยโอ้โหช่วยเลย เทคโนโลยีมันระดับอะตอมแล้วเวลาเนี่ยมันแค่กดปุ่มหน่อยเดียวตายเลยเป็นซอมบี้ไปเลยเป็นไงเป็นหมันไปเลยเป็นไง เดี้ยงไปเลยเป็นไงมันเป็นโครงสร้างหนึ่งที่บอกว่าจะ อะไรล่ะ ลดจำนวนประชากรของโลกได้ไหมครับนี่มา คิดให้มันไปยาวไปสิเออ เป็นไปได้ไหม นะ เขาจะลดประชากรของโลก เพราะมันมีประเทศใดประเทศหนึ่งประชากรมันเยอะจนเกินไปแล้วจะจับไปฆ่ามันก็ไม่ได้ เออเอาอย่างนี้แล้ววะ นะปล่อยอาวุธชีวภาพนี้ออกมาก็แล้วกันจะเรียกชื่ออะไรก็สุดแต่แต่จะเรียกกัน ทั่วๆไปก็เล่นไวรัสมันมองไม่เห็นตัวเหรอ นั่นแหละครับ ได้ไหมครับ เป็นอาวุธชีวภาพได้ไหมครับ นะที่ปักใส่ อะไรก็เสียแต่แต่แต่แล้วเราไม่รู้เราก็คาดการได้ มันจะเป็น นโยบายลดพลเมืองของโลก ของประเทศชาติของใดก็สุดแต่เป็นไปได้ไหมอ้าวเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมหนึ่ง ใช่ไหมครับทีนี้พอเวลาฉีดไปก็ไปหนึ่งไม่มี ผลิตลูกไม่ได้เป็นหมันหมดทีเนี่ย ไม่มีเกิดเห็นไหมครับ คนแก่ก็ตายไปร่วงไปร่วงไป เขาหวังผลห้าสิบปีร้อยปีเลยเห็นไหมเห็นหรือยัง หวังผลห้าสิบปี คนอายุห้าสิบปีเดี๋ยวก็ร่วงไปละ นะ ใช่ป่ะหรือคนเพิ่งเกิดมาสิบเจ็ดสิบแปดปียี่สิบสองปีก็ฉีดแล้วเห็นไหม เอาต่อไปอีกกี่ปีทีนี้แล้วตายกลางคันนี่ทีนี้เกิดมาก็ผสมพันธุ์ไม่ได้ทีนี้เอาเอาเปล่า ก็เป็นหมันหน้า เห็นหรือยังพี่ ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมอ่ะ ไม่มีคำไม่มีคำตอบหรอกครับเป็นไปได้ไหมก็เปิดช่องให้ตัวเองไปบ้างสิครับ <laughs> นะความคิดไม่ได้เปิดช่องให้กับตัวเองไปได้เลยเนี่ยก็ตันสิพี่เอ๋ย ก็เพราะฉะนั้นถึงมีลุงหงอก ดึกดื่นนี่เกินขนาดนี้ยังไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเนี่ยมันยังมาเห่ามาหอนให้กรุณาได้ อ้าปากฟังตาม <laughs> โทษทีขออนุญาตอ้าปากฟังตาม <laughs> อย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมฮะ เมื่อเรารู้เช่นที่ว่านี่ก็คาดไปเลยเอ๊ะมันชีวิตเราเป็นเรื่องอะไรวะ อีกอย่างนึงกฎกติกาเขาออกมาต้องบังคับให้ฉีดอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยการการอะไรการปกครองใช่ไหมการเศรษฐกิจการอะไรวิชาการเป็นปีเป็นคุยมันเลยทีเนี้ย มีลุงคนเดียวเนี่ยไม่ฉีดไหมครับนะ ลุงไม่ได้เป็นเครื่องมือใครอยู่แล้วล่ะก็ลุงก็เล่าสู่กันอยู่กันเนี้ย ทีนี้ก็ต้องมีความคิดแล้วเถอะครับ เออท่านฟังแล้วก็ไม่ใช่หลอยมาตามผมแล้วเชื่อผมไม่เอานะ เอาสองหารเสมอลุงพูดเรื่องใดๆก็ตามที่มันเป็นเรื่องของทางวิชาการ ลุงไม่ไม่ไม่เก็บทั้งหมดหรอกครับลุงแค่นิดเดียวก็พอแล้วโอ้ยแค่ลุงในส่วนที่ลุงรู้อยู่เวลาลุงก็จะแย่อยู่แล้วนะ ไปรู้เรื่องอื่นเข้าไปมากทำไมล่ะรู้เรื่องสุขภาพเรื่องเดียวก็พอแล้วใช่ไหม พลังงานรักษามนุษย์ลุงก็พอแล้ว แค่นี้ก็ไม่หวั่นไหวจะช่วยคนขนาดนี้เพียงใดอย่างนี้เป็นต้น นะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะท่านก็ไปศึกษาตามเองด้วยกันแล้วกันลุงก็ตัดยอดมาเล่าสู่กันฟังพอประมาณการนะอ้าว